สวัสดีครับ เดี๋ยวเรา ให้ดูฝาน้ำมันนะครับ ฝาน้ำมันของเครื่องตัดหญ้านะครับ เวลาที่เราตะแคงเนี่ย ถ้าเกิดว่าฝามันดีอยู่เนี่ย มันก็จะไม่รั่วนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีรูระบายนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่รั่ว เดี๋ยวเรามาดูว่ามันรั่วจริงหรือเปล่านะครับ นี่เลย เห็นไหมครับตะแคงได้นะครับ อันนี้มีน้ำมันอยู่นะครับ นี่มันก็ไม่รั่วนะครับ ไม่มีน้ำมันเยิ้มเลยนะครับ น้ำมันไม่รั่ว เดี๋ยวเรามาดู ว่า ข้างในเนี่ยมัน มันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในมันหน้าตาเป็นยังไง ข้างในของฝาตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับว่า มันมีกลไกยังไงนะครับนี่กลไกของมันนะครับดูสิครับมันก็มีน้ำมันเยิ้มอยู่เหมือนกันนะครับ น้ำมันเยิ้มอยู่เหมือนกัน แต่ว่ามันก็ไม่ได้รั่วทีเดียวนะครับ เวลาที่เราใช้งานเนี่ย เราก็ไม่ได้ตะแคงอยู่แล้วนะครับตะแคงบ้างมามี บางจังหวะนะครับ แต่ก็ไม่ได้ตะแคงตลอด อันนี้ฝามันจะมีอยู่ สามชั้นนะครับนี่มันจะมีสามชั้นมีชั้นนอกนะครับ แล้วก็ ชั้นในนะครับ แล้วก็มีชั้นกลาง ชั้นกลางเนี่ยมันจะเป็นแผ่น ทองแดงนะครับ มันเป็นแผ่นทองแดงแล้วก็มียางหุ้มไว้นะครับ มีแผ่นทองแดงนะครับดูสิครับนี่ ตัวนี้มันจะหุ้มไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับ มันจะกันไม่ให้น้ำมันไหลนะครับนี่มันจะกันไม่ให้น้ำมันไหล เนี่ยข้างในของ ฝาเครื่องตัดหญ้านะครับ ดูสิครับ ตัวนี้มันจะมีรูระบายนะครับ มันจะมีรูระบายเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ มีรูระบาย อันนี้ก็มีนะครับ มีรูระบายอยู่ นะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับ มีรูระบาย แต่ว่าเวลาถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ตะแคงนานๆเกินเนี่ย มันก็ไม่รั่วแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราก็ประกอบเข้าไปเลยนะครับ วันนี้เราก็มาให้ดูฝาถังน้ำมันนะครับ ยางตัวนี้ก็จะหุ้มไว้ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่เข้าไป ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดให้เพื่อนๆได้ดูกันแค่นั้นเอง เพราะว่าส่วนใหญ่เราก็เราก็จะไม่ค่อยได้ดูนะครับ ว่าข้างในมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝา นะครับ นี่ตะแคงได้นะครับตะแคงได้น้ำมันไม่รั่วนะครับ นี่ดูสิครับ สุดยอดเลยนะครับสุดยอดเลยนะครับ